ผมกำลังอยากได้แว่น VR ตัวใหม่ที่ไร้สายน้ำหนักเบาและใช้งานได้หลายแบบครับ โดยเน้นไปที่เล่นเกมเป็นหลัก ก็ไปเลือกดูหลายตัวเลยครับ สุดท้ายก็มาจบที่ตัวนี้เลยครับ นี่คือ Pico สี่ ครับ เป็นแว่น VR ที่ออกใหม่มาเมื่อเร็วๆนี้ พอได้มาวันแรกผมก็แกะกล่องก่อนเลยครับ ด้านในกล่องประกอบไปด้วย ชุด Headset VR หนึ่ง ชุดนะครับ Controller สอง ชิ้น แบตเตอรี่ alkaline หนึ่งจุดห้า วัตต์ ขนาด เอ เอ สี่ ก้อนครับ ตัวเว้นระยะแว่นตา หนึ่ง ชิ้น แป้นจมูก หนึ่ง อัน สายคล้อง controller สอง สาย อะแดปเตอร์แปลงไฟ ยู เอส บี C หนึ่ง ชุดครับ สายเคเบิลข้อมูล ยู เอส บี เป็น C สองจุดศูนย์ หนึ่ง สายครับ มีคู่มือแถมมาด้วย ก็ต้องมีสิเนาะ หลังจากได้ลองสัมผัสแล้วนะครับ รู้สึกว่าตัวแว่นเนี่ยน้ำหนักเบามาก วัสดุก็ทำออกมาดีนะครับ controller ก็จับง่ายครับ เหมาะมือมากเลย พอลองสวมใส่แล้วก็รู้สึกว่า เฮ้ย พอเราเล่นแว่นที่มันแบบไม่มีสาย แล้วก็น้ำหนักเบาขนาดนี้ มันรู้สึกดีมากๆเลยครับ โดยแว่นตัวนี้มีน้ำหนัก สองร้อยเก้าสิบห้ากรัมครับ ถ้ารวมสายรัดเข้าไปด้วยเนี่ยจะเป็น ห้าร้อยแปดสิบหก กรัมครับ ส่วนจอแสดงผลเป็นจอ แอล ซี ดี ขนาด สองจุดห้าหก นิ้ว สอง จอนะครับจำนวนพิกเซลต่อนิ้วเนี่ยเป็น พี พี ไอ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ ความละเอียดเป็น สี่พันสามร้อยยี่สิบ คูณ สองหนึ่งหกศูนย์ ครับ นั่นหมายความว่าจะเป็น สองหนึ่งหกศูนย์ คูณ สองหนึ่งหกศูนย์ ต่อดวงตาหนึ่งข้าง ความกว้างของภาพที่เราจะได้เห็นนะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้า องศา ซึ่งถือว่ากว้างมากๆนะครับสำหรับแว่นราคาประมาณนี้ อัตรา refresh rate จะอยู่ที่ เจ็ดสิบสอง แล้วก็ เก้าสิบ เฮิรตซ์ รอบๆแว่นนะครับก็มีกล้อง Fish Eye สี่ ตัว กล้อง อาร์ จี บี สิบหก ล้านพิกเซลอีก หนึ่ง ตัว ส่วนในเรื่องของระบบประมวลผลครับเป็นชิปเซ็ต Qualcomm Snapdragon เอ็กซ์ อาร์ สอง ครับ แปด core หกสิบสี่ บิต ความเร็ว สองจุดแปดสี่ กิกะเฮิรตซ์ กระบวนการผลิตขนาด เจ็ด นาโนเมตรครับ บอกได้เลยว่าสเปคนี้เนี่ยเล่นเกมผ่านแว่นสบายๆ โดยที่ไม่ต้องผ่านคอมอะครับ คือซื้อเกมในแว่นแล้วก็สามารถเล่นได้เลย ระบบปฏิบัติการนะครับเป็น Pico โอ เอส ห้าจุดศูนย์ ครับต้องอธิบายอย่างนี้ก่อนนะครับว่าการเล่นเกมด้วยแว่น Pico สี่ เนี่ยเราจะสามารถเล่นได้ สอง แบบครับ อย่างแรกเลยคือเล่นผ่านแว่นครับ ก็คือเราสามารถสวมแว่นแล้วก็ซื้อเกมผ่านแว่น ตัวเกมก็จะอยู่ในแว่นเลยนะครับ ขนาดความจุเนี่ยเขาจะมีให้ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกนะครับ ก็คือจุเกมกันสะใจไปเลย นั่นหมายความว่าเราไม่จำเป็นต้องมีคอมแรงๆ มีแค่ตัวแว่นก็สามารถเล่นเกมได้ครับหรือถ้าใครคิดว่าในตัวแว่นเนี่ยยังภาพสวยไม่พอนะครับ ก็ยังสามารถซื้อเกมผ่านคอมในเว็บ Steam ได้นะครับ ซึ่งตัวแว่นเองเนี่ยเขาก็มีระบบการ stream ภาพจากคอมเนี่ยเข้าไปในแว่นเหมือนกัน หรือจะใช้โปรแกรม Third Party เสริมก็ได้ครับ อย่าง Virtual Desktop โดยส่วนตัวผมจะชอบใช้ Virtual Desktop มากกว่านะครับ เพราะว่ามันคุ้นมือ ก่อนหน้านี้ผมก็เคยใช้มาก่อนแล้วกับแว่นรุ่นก่อน เดี๋ยวเราไปลองเล่นเกมดูครับว่าจะเป็นยังไง โอ้ ไม่ได้เล่นเกมนี้นานเลยนะ คนดู รอบนี้กลับมาในเวอร์ชั่นที่แบบว่าออก action ได้เต็มที่เบิกกระสุนก่อน ผมรู้สึกว่าตอนนี้ผมเล่นแบบทุกอย่างมันเล่นสะดวกมากอะคือแบบผมแบบพลิกซ้ายพลิกขวาอย่างนี้ได้อะเพราะว่าน้ำหนักแว่นมันเบามากครับ แล้วตัว controller เขาทำออกมาดีมากเลยนะครับ ดูดิกำนิ้วชี้ เนี่ย ได้หมดเลยครับ ดูดิ ดูดิกำมงกำหมัดได้หมดอะ ความรู้สึกของการใช้จอยนี้ดีใช้ได้เลยนะครับ ไม่แย่เลยนะครับทุกคน เล่นได้ไหลลื่นเลยอะ ไม่มีกระตุกไม่มี delay ตอนนี้ผม run เกมอยู่บนคอมนะครับ แล้วก็ใช้โปรแกรม Virtual Desktop ในการ run เกมผ่านแว่นนะครับ เพราะงั้นเราก็เลยสามารถเล่นแบบไร้สายได้ ภาพในเกมคมชัดมากนะครับ ก็รู้สึกว่าไม่มีปัญหานะ แล้วคือแว่นน้ำหนักเบามาก น้ำหนักเบาจริงๆ คือแบบผมโยกหัวซ้ายขวาอย่างนี้ได้แบบไม่มีปัญหาเลยอะ ยังเป็นเกมที่เจ๋งเหมือนเดิมเลยนะครับ สุดยอด ระบบจอยสั่นดีมากนะครับ ไหนลองยิง เอ็ม สี่ ดิจอยจะสั่นแค่ไหน โอ้ ไหนมาลองปืนกันหน่อย ผมมี Desert ปืนโคตรดีด เอออึดอะไรขนาดนั้นน่ะ อืม อืมสำหรับใครที่กำลังหา VR ตัวจบนะครับทุกคน Pico สี่นั่นแหละ จบสุดเล่นได้ทั้งเกมในแว่น แล้วก็เกมบนคอมนะครับ แล้วคือน้ำหนักเขาเบามาก คือผมออก action ได้แบบสบายอะ่ะ สำหรับ Pico สี่ ตัวนี้นะครับก็ค่อนข้างประทับใจผมในหลายจุดเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ ตัวแว่นน้ำหนักเบานะครับทำให้เราไม่ปวดหัว แล้วก็สามารถเล่นได้นานนะครับ อย่างที่สองเลยก็คือวัสดุที่เขาทำออกมาค่อนข้างทนทานเลยนะครับ แม้จะเป็นพลาสติกแต่ว่าเป็นพลาสติกไฟเบอร์ที่แข็งแรงมากๆนะครับ ในส่วนของ controller นะครับวัสดุก็ดีครับ น้ำหนักถือว่าโอเคเลย แม้จะมีถ่านอยู่ข้างในแต่ผมรู้สึกว่าเล่นแล้วไม่เมื่อยนะครับ เรื่องตำแหน่งของปุ่มกดก็ไม่มีปัญหาครับ ใครที่เคยเล่นรุ่นอื่นมาก่อนนะครับ บอกได้เลยว่าไม่ต้องปรับตัวนานนะ จับจอยตัวนี้ปุ๊บคือกดได้เลยทันที ส่วนสเปคนะครับก็ให้มาค่อนข้างเหลือๆเลยนะครับ แม้ว่าผมจะยังไม่ได้ test จากการเล่นตัวเกมผ่านแว่นนะครับ แต่ว่าระบบสตรีมมิ่งภาพจากคอมไปสู่แว่นเนี่ยไม่มีปัญหาเลยครับ ภาพคมชัด แถมความกว้างของ เอฟ โอ วี ยังเป็น หนึ่งร้อยห้า องศานะครับทำให้เราเพลิดเพลินกับการเล่นเกมได้ทุกรูปแบบเลยนะครับสำหรับใครที่หาตัวจบนะ Pico สี่ ตัวนี้จบแน่นอนครับ ราคาไม่แรงด้วยลองไปหาดูได้นะครับ ตามเว็บไซต์ต่างๆ ซึ่งแต่ละเว็บก็จะราคาไม่เท่ากันนะ ก็เลยบอกในคลิปไม่ได้ว่าราคามันประมาณเท่าไหร่ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe นะครับ ถ้าเกิดว่าอยากให้มารีวิวอะไรอีก อย่าลืมกดติดตามนะครับ ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ แล้วเจอกันสวัสดีครับผม